เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านเลยนะครับพวกเขาก็สังเกตเห็นว่าเมฆก้อนนี้เป็นเมฆก้อนเดียวที่ไม่เคยขยับไปไหนเลยแต่ละคนก็พยายามหาคำตอบว่ามันคืออะไรกันแน่และสิ่งที่พวกเขาได้เห็นบางอย่างที่ลอยอยู่บนท้องฟ้ามันก็เลยทำให้พวกเขาไม่กล้ามองขึ้นไปด้านบนอีกเลยและส่วนใครที่มองขึ้นไปด้านบนพวกเขาก็จะหายไปทุกคนและคนพวกนี้จะรู้ไหมว่าที่อยู่ด้านบนมันคืออะไรและคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่อง Nope ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ ที่ฟาร์มม้าแห่งนี้ก็เป็นฟาร์มม้าของโอทิส โอทิสก็มีลูกชายอยู่คนหนึ่งชื่อว่าโอเจ แล้วก็มีลูกสาวอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าเอ็ม ช่วงนี้ธุรกิจฟาร์มม้าของโอทิสก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ปกติแล้วโอทิสที่เปิดฟาร์มม้าแห่งนี้เพื่อฝึกม้าในการถ่ายทำละคร หรือไม่ก็ถ่ายโฆษณาอะไรก็ได้ แต่ว่าพักหลังๆฟาร์มของเขาก็ไม่ค่อยมีงานเข้ามาเลย เพราะฉะนั้นโอทิสเขาก็เลยต้องคอยขายม้าไปทีละตัวสองตัวเพื่อเลี้ยงฟาร์ม และระหว่างที่โอทิสกับโอเจกำลังทำงานอยู่ ทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆดังมาจากด้านบน แล้วอยู่ๆมันก็เหมือนมีของชิ้นเล็กๆตกลงมาทั่วพื้นเต็มไปหมด แล้วพอโอเจหันไปดูพ่อของเขาพ่อของเขาก็นิ่งไปเลย แล้วอยู่ๆพ่อของเขาก็ตกลงมาจากหลังม้า โอเจเขาก็รีบพาพ่อไปที่โรงพยาบาลทันที เพราะว่าเหมือนมีของอะไรบางอย่างตกใส่หน้าของพ่อเขา และต่อให้โอเจพาไปถึงโรงพยาบาลพ่อของเขาก็ไม่รอด และผลจากเอ็กซเรย์มันก็เจอเหรียญอยู่เหรียญหนึ่งที่ฝังอยู่ในกะโหลกหัวของพ่อเขา แล้วพอหมอผ่าออกมาก็เจอเหรียญอันนี้จริงๆ ไอเหรียญอันนี้ที่ตกลงมามันก็ทะลุเบ้าตาของโอทิสไปเลย และสุดท้ายโอทิสเขาก็เสียชีวิตอยู่ที่โรงพยาบาล โอเจก็ยังงงอยู่เลยว่าเหรียญมันตกมาจากฟ้าได้ยังไง แล้วทำไมไอเหรียญอันนี้มันถึงตกมาแรงขนาดนั้น พอกลับมาที่บ้านโอเจเขาก็สังเกตเห็นม้าตัวนี้กำลังยืนอยู่กลางถนน แล้วมันก็มีกุญแจอยู่ดอกหนึ่งปักอยู่ที่ตูดของม้า และหลังจากที่พ่อของเขาตาย โอเจก็ต้องรับช่วงต่อกิจการจากพ่อของเขาทันที แล้วนี่ก็ผ่านมาประมาณหกเดือนแล้วหลังจากที่พ่อของเขาตาย หมอหรือว่าตำรวจเองก็สันนิษฐานว่าไอเหรียญที่ตกลงมาจากฟ้าน่าจะตกลงมาจากเครื่องบิน แล้ววันนี้ม้าของโอเจก็มีงานถ่ายโฆษณาอยู่ตัวหนึ่ง อันที่จริงเขาก็ไม่ได้อยากทำงานนี้เท่าไหร่เลย แต่ว่าเขาก็ไม่มีทางเลือก เพราะว่าจะทิ้งกิจการของพ่อแบบนี้เลยก็ไม่ได้ และด้วยความที่โอเจพูดไม่เก่งแล้วก็ไม่ชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วด้วย เขาก็เลยต้องให้น้องสาวเขาเป็นตัวช่วยในการสื่อสารแทน แล้วจากนั้นทุกคนก็เริ่มซ้อมโฆษณากันก่อน และระหว่างซ้อมอยู่ๆมันก็มีช่างภาพคนหนึ่งเอากระจกส่องมาทางม้า มันก็เลยทำให้ม้าตกใจแล้วก็ดีดขาไปโดนดาราที่อยู่ด้านหลัง โอเจเขาพยายามบอกแล้วว่าห้ามให้ม้ามองเห็นกระจกเด็ดขาด แล้วก็ห้ามให้ใครอยู่ด้านหลังของม้าด้วย ด้วยความที่พูดไม่เก่งคนในกองถ่ายก็เลยไม่ได้ฟังเขาเลยสักคนหนึ่ง ทีนี้กลายเป็นว่าผู้กำกับก็เลยไม่ได้ใช้ม้าของโอเจแสดงละ พวกเขาก็ใช้ ซี จี สร้างม้าขึ้นมาดีกว่า แน่นอนพอไม่มีงานโอเจเขาก็ต้องกลับบ้าน และระหว่างก่อนที่จะถึงบ้านโอเจเขาก็แวะที่ฟาร์มคาวบอยที่นี่ก่อน โอเจเขาก็ตั้งใจว่าเขาจะขายม้าอีกตัวให้ฟาร์มนี้ ซึ่งตั้งแต่ที่พ่อของเขาตายไปโอเจก็ขายม้าในฟาร์มไปสิบกว่าตัวได้ละ และม้าตัวนี้ก็จะเป็นม้าอีกตัวหนึ่งที่โอเจคิดจะขาย แล้วเจ้าของฟาร์มคาวบอยที่นี่เขาก็มีชื่อว่าจูเอ็มเธอก็จำได้ว่าจูน่าจะเคยเป็นดาราตอนเด็กมาก่อนใช่ไหม ตอนเด็กจูเขาก็เคยเล่นเรื่องหนึ่งที่มีลิงมาแสดงด้วยตอนแรกที่ออกฉายความนิยมเรื่องนี้มันก็ดีมากแต่พอถ่ายทำมาเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งอยู่ๆลิงตัวนั้นมันก็เกิดคลั่งขึ้นมาแล้วก็ไล่ฆ่าคนในกองถ่ายโอเจเขาก็เบื่อเหลือเกินกูแค่จะมาขายม้าเองมาเล่าเรื่องอะไรให้กูฟังเนี่ยจากนั้นทั้งเอ็มแล้วก็โอเจทั้งสองคนก็กลับมาที่บ้านแล้วทั้งคู่ก็คุยกันอยู่พักหนึ่งจนเอ็มสังเกตเห็นว่าทำไมโกดม้าของเราถึงยังไม่เข้าคอกอีกโอเจก็คิดว่าสงสัยเขาน่าจะลืมมั้งโอเจเขาก็เลยจะพาโกดกลับมาเข้าคอกและส่วนทางด้านเอ็มอยู่ๆเธอก็เปิดเพลงเสียงดังขึ้นมาจากนั้นโกดมันก็วิ่งกระโดดข้ามรั้วแล้วก็หนีออกไปเลยทีนี้ก็เดือดร้อนโอเจต้องไปตามม้ากลับมาที่ฟาร์มอีกแต่พอโอเจขับรถตามม้าจนมาถึงตรงนี้เขาก็ได้ยินเสียงอะไรสักอย่างหนึ่งดังมาจากบนท้องฟ้าจากนั้นไฟที่ส่องมาจากเสาไฟพวกนี้ก็ค่อยๆดับลงมันก็ไล่ดับลามไปเรื่อยๆจนถึงบ้านของเขาส่วนเอ็มที่กำลังเปิดเพลงเต้นอยู่เธอก็คิดว่าน่าจะแค่ไฟกระตุกและส่วนโอเจที่พยายามมองหาที่มาของเสียงว่ามันดังมาจากตรงไหนเขาก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างกลมๆที่มันบินอยู่บนท้องฟ้าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่เห็นนี่มันคืออะไรโอเจเขาก็รีบกลับบ้านทันทีแล้วพอเขาลองเปิดกล้องวงจรปิดดูไอ้ช่วงที่เขาเห็นกล้องกลมๆไฟมันก็ดันดับพอดีมันก็เลยทำให้กล้องวงจรปิดบันทึกภาพอะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่งเอ็มก็ไม่เข้าใจเลยว่าพี่ชายของเธอกำลังมองหาอะไรกันแน่โอเจก็ถามน้องของเขาว่าจำที่คนพวกนั้นบอกได้ไหมว่าพ่อของเราตายยังไงพวกนั้นบอกว่าเหรียญมันหล่นมาจากเครื่องบินแล้วก็ตกใส่พ่อพอดีเขาเองก็อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นด้วยและเขาก็ไม่เคยเชื่อเลยจนกระทั่งวันนี้เนี่ยแหละโอเจเขาก็มั่นใจแล้วว่ามันมีบางอย่างอยู่ด้านนอกแต่ที่เขารู้ก็คือมันไม่ใช่เครื่องบินแน่ๆทีนี้เอ็มก็เลยผุดไอเดียหนึ่งขึ้นมาได้ในในบ้านเราก็ไม่มีตังค์อยู่แล้วด้วยและช่วงนี้มันก็มีเว็บไซต์หนึ่งที่ตั้งขึ้นมาปล่อยให้คนไปลงคลิปในนั้นถ้าเกิดว่าใครถ่ายภาพ ยู เอฟ โอ ได้จริงๆจะมีรางวัลให้รางวัลมันก็อาจจะ ห้าพัน เหรียญถึง หนึ่งแสน เหรียญเลยก็ได้โอเจก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อเลยเพราะว่าในเน็ตคลิปพวกนี้ก็มีเยอะแยะเอ็มก็บอกว่าคลิปพวกนั้นเป็นของปลอมทั้งนั้นแต่สิ่งที่เราจะทำเนี่ยคือของจริงและคุณภาพมันสูงแน่นอนทั้งสองคนก็เลยมาที่ห้างเพื่อมาซื้อกล้องวงจรปิดแล้วก็เลือกแบบที่มีแบตสำรองในตัวด้วยและพนักงานที่มาติดตั้งกล้องวงจรปิดให้เขาก็มีชื่อว่าแองเจิลและพอติดตั้งกล้องวงจรเสร็จก็ต้องปรับมุมให้มันเรียบร้อยแองเจิลก็คิดว่ามุมนี้เนี่ยแหละที่มองเห็นฟาร์มทุกส่วนแต่ว่าโอเจเขาก็บอกให้เงยกล้องขึ้นอีกแล้วพอเงยกล้องไปเรื่อยๆโอเจเขาก็บอกให้พอแค่นั้นแหละแองเจิลก็งงว่าปรับกล้องไปส่องอะไรเนี่ยแล้วก็ไม่ใช่กล้องแค่ตัวนี้ตัวเดียวทุกตัวที่ซื้อมาโอเจเขาสั่งให้ปรับกล้องเงยหน้าไปทางท้องฟ้าทั้งหมดแองเจิลก็ถามว่านี่คุณจะเอาไปส่อง ยู เอฟ โอ เหรอเนี่ยโอเจเขาก็ไม่อยากคุยกับแองเจิลด้วยเพราะว่ามันพูดมากเหลือเกินพูดเรื่องนี้ไปออกเรื่องนู้นพูดเรื่องนั้นไปออกเรื่องนี้เขาก็รำคาญเหลือเกินเมื่อไหร่จะติดตั้งให้มันเสร็จแล้วกลับไปสักทีและส่วนทางด้านเอ็มเธอก็เรียกให้ทั้งสองคนมาช่วยหน่อยเพราะว่าตอนนี้เอ็มดันไปขโมยหุ่นม้าจากสวนสนุกของจู๊กมาพอโอเจเห็นเขาก็ถามว่าไม่ได้ซื้อมาใช่ไหมเธอก็บอกว่าไม่ได้ซื้อหรอกเอามาจากสวนสนุกของจู๊กเนี่ยแหละแล้วที่เอามาก็เพราะว่าจะใช้เป็นตัวล่อไงจากนั้นไม่นานเลยจู๊กก็ขับรถมาที่นี่จู๊กเขาก็ตะโกนถามว่าหุ่นม้าตัวนั้นมันหน้าตาคุ้นๆเนาะเอ็มก็พยายามเนียนเธอก็บอกว่าเธอไปซื้อมาเองแหละจู๊กเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องเลยว่าตัวเองโดนขโมยหุ่นม้ามาและที่เขามาที่นี่ก็เพราะว่าเขาอยากจะชวนทั้งสองคนไปดูโชว์ใหม่ที่เขาเพิ่งคิดขึ้นมาทั้งโอเจแล้วก็เอ็มทั้งสองคนก็รับปากว่าจะไป และส่วนทางด้านแองเจิลพอติดตั้งกล้องเสร็จเขาก็ถามทั้งสองคนว่าตกลงจะไม่บอกเขาหน่อยแล้วว่าที่นี่มันมีอะไรทั้งคู่ก็ไม่ยอมบอกถ้ามีเดี๋ยวก็เห็นเองแหละแองเจิลก็โอเคกูไม่อยากรู้ก็ได้แล้วพอถึงช่วงกลางคืนระหว่างที่โอเจกำลังทำอุปกรณ์อะไรบางอย่างขึ้นมาเขาก็เห็นว่าไฟของคอกม้าอยู่ๆมันก็เปิดขึ้นมาเองพอโอเจเดินมาดูเขาก็ไม่เห็นว่ามีใครอยู่ที่นี่เลยเขาก็เลยเดินมาปิดไฟแล้วก็กะว่าจะเดินกลับอยู่ๆไฟมันก็ติดขึ้นมาเองอีกรอบหนึ่งแล้วมันก็เหมือนมีตัวอะไรสักอย่างหนึ่งเดินมาทางนี้แล้วมันก็ไม่ได้มาแค่ตัวเดียวด้วยมันก็มีอีกตัวหนึ่งที่โผล่หน้ามาเหมือนกันโอเจก็เลยถอยมาตั้งหลักแป๊บหนึ่งก่อนจากนั้นเขาก็หยิบกล้องมาถ่ายภาพเอาไว้แล้วพอไอ้ตัวนี้มันโผล่หน้าออกมามันก็มีอีกตัวหนึ่งโผล่มาอยู่ข้างๆเขาโดยความตกใจเขาก็เลยซัดไปทีหนึ่งและคนที่มาแกล้งเขาก็คือเด็กๆที่สวนสนุกเนี่ยแหละเด็กๆพวกนี้มันก็มาเอาคืนที่เอ็มไปขโมยม้าของพวกเขามาแล้วนอกจากจะมาแกล้งไอเด็กพวกนี้ก็ยังปล่อยม้าของโอเจออกไปด้านนอกอีกมันก็เดือดร้อนโอเจต้องไปตามม้ากลับมาเข้าคอกเหมือนเดิมและส่วนเอ็มเธอก็มาเฝ้ากล้องวงจรปิดเหมือนเดิมตอนแรกเธอก็นึกว่ามีตัวอะไรโผล่เข้ามาในกล้องพอดูดีๆมันก็แค่ตั๊กแตนที่บินมาเกาะพอดีแล้วอยู่ๆแองเจิลเขาก็โทรมาหาเอ็มเขาก็บอกว่ากล้อง A มีแมลงเกาะอยู่แล้วแถมกล้อง B ตอนนี้มันก็เสียไปแล้วด้วยด้วยความที่เอ็มอยากรู้ว่ามันจะมีมนุษย์ต่างดาวจริงๆไหมเขาก็เลยแอบดูกล้องด้วยเหมือนกันและเขาก็คิดว่าที่กล้อง B มาเสียมันต้องเป็นเพราะมนุษย์ต่างดาวแน่ๆทางด้าน โอ เจ เองที่กำลังพาม้ากลับเข้าคอกอยู่ๆม้าของเขาก็เหมือนตกใจกลัวอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็วิ่งหนีไปเลยแล้วพอ โอ เจ หันไปมองเขาก็เห็นว่าก้อนเมฆก้อนนี้เหมือนกำลังดูดอะไรบางอย่างขึ้นไปด้านบนและส่วนเอ็มที่เดินออกมาเธอก็เห็นเหมือนกันว่าเมฆก้อนนี้มันแปลกๆทางด้านแองเจิลเขาก็พยายามขยับกล้องเพื่อให้ตั๊กแตนหลุดออกไปจากกล้องสักทีหนึ่งและส่วนทางด้านเอ็มที่ยังอึ้งอยู่เธอก็คิดว่ามันมีอะไรบางอย่างอยู่ในเมฆแน่ๆเธอก็ตะโกนบอกให้โอเจรีบมาหลบก่อนโอเจเขาก็เลยรีบวิ่งเข้าไปแอบที่คอกม้าแล้วหลังจากนั้นอยู่ๆไฟแถวนี้มันก็เริ่มดับขนาดโทรศัพท์มือถือของเอ็มก็ยังใช้งานไม่ได้แล้วพอเธอหันไปที่กล้องวงจรปิดตอนนี้กล้องวงจรปิดมันก็ยังขยับอยู่เอ็มก็เลยพยายามหาอะไรมาปาเพื่อเขี่ยตั๊กแตนออกจากกล้องและส่วนทางด้านโอเจที่แอบอยู่ในคอกม้าเขาก็เห็นว่าม้าของเขาวิ่งหนีมาทางนี้พอดีและก้อนกลมๆที่อยู่บนฟ้ามันก็ได้ตามม้าของเขาไปจากนั้นมันก็ดูดม้าของเขาขึ้นไปด้านบนแล้วก็ไม่ใช่โอเจที่เห็นเรื่องนี้แค่คนเดียวเอ็มก็เห็นเหมือนกันว่ามันมีตัวอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่บนฟ้าแน่ๆแต่พอมันบินไปทางอื่นตั๊กแตนก็ดันบินออกจากกล้องพอดีสุดท้ายทั้งสองคนก็ไม่ได้ภาพอะไรมาเลยเอ็มก็พยายามบอกให้โอเจออกจากที่นี่ดีกว่าไหมโอเจก็คิดว่าเขาจะไปไหนได้ยังไงก็ตามเขาก็ต้องเลี้ยงม้าอยู่ที่นี่และในเมื่อเอ็มกับโอเจยังจับภาพเอเลี่ยนไม่ได้เอ็มเธอก็เลยโทรไปหาผู้กำกับคนหนึ่งผู้กำกับคนนี้เขาก็มีชื่อว่าแอนเลอร์แอนเลอร์เขาก็เป็นผู้กำกับที่โอเจเคยเอาม้าไปถ่ายโฆษณาก่อนหน้านี้เอ็มก็รู้ว่าแอนเลอร์ชอบถ่ายภาพที่มันเป็นไปไม่ได้เธอก็เลยเสนอว่าที่ฟาร์มของเธอเหมาะมากในการทำสารคดีเธอก็รับรองเลยว่าแอนเลอร์ต้องได้ภาพที่ไม่เคยถ่ายที่ไหนได้มาก่อนแน่ๆแต่พอคุยไปคุยมาแอนเลอร์เขาก็ไม่สนใจเลยจากนั้นไม่นานแองเจิลเขาก็มาที่นี่เหมือนกันพอขับรถมาถึงเขาก็รีบมาดูที่ท้องฟ้าทันทีและเขาก็บอกกับทั้งสองคนว่าไม่อยากเชื่อเลยว่ามันเป็นเรื่องจริงทั้งสองคนก็งงนี่พูดถึงเรื่องอะไรเนี่ยแองเจิลเขาก็เลยเปิดภาพกล้องวงจรปิดให้ดูแล้วพอกอภาพเร็วๆมันก็จะมีเมฆก้อนหนึ่งที่ไม่ยอมขยับไปไหนเลยทุกคนก็คิดเหมือนกันว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติแน่ๆและส่วนโอเจพอเขาลองนึกดู ดีๆเขาก็รู้สึกเหมือนกันว่าเขามองเมฆก้อนเดิมมาหกเดือนได้ละมันก็มีความเป็นไปได้ที่ไอ้ตัวนั้นซ่อนตัวอยู่หลังเมฆแน่ๆแต่ถ้าเกิดว่าจะเอาภาพแค่นี้ให้คนทั่วไปดูพวกเขาก็คงคิดว่ามันก็แค่ก้อนเมฆแปลกๆก้อนหนึ่งจากนั้นแองเจิลเขาก็เอาผ้าคลุมมาคลุมกล้องวงจรปิดเอาไว้เพราะว่าตอนนี้เขารู้สึกว่าพายุกำลังมาทางนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรคุมเดี๋ยวกล้องวงจรปิดจะพังไปอีกตัวหนึ่งซึ่งวันนี้ก็เป็นวันเดียวกันกับที่จุ๊กจะแสดงโชว์ใหม่ของเขาพวกแขกที่มาดูโชว์ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เลยจุ๊กเขาก็บอกกับทุกคนว่าสิ่งที่จะได้เห็นต่อไปนี้มันจะทำให้ทุกคนจำโดยที่ไม่มีวันลืมแน่ๆซึ่งเขาเองก็เคยเห็นสิ่งนั้นมาก่อนครั้งหนึ่งไอ้สิ่งนั้นที่ว่ามันก็คือจานบินขนาดยักษ์ที่บินอยู่บนฟ้าและระหว่างที่เขากำลังพูดอยู่ไอ้จานบินอันนี้มันก็โผล่มาจริงๆจูเขาก็จะปล่อยม้าตัวนี้ให้เป็นตัวล่อ ยู เอฟ โอ ออกมาแต่แทนที่ม้าจะวิ่งมันก็ดันอยู่เฉยๆซะอย่างนั้นแล้วจากนั้นไฟฟ้าในพื้นที่การแสดงมันก็เริ่มดับและทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็ถูกดูดขึ้นไปด้านบนและทุกคนที่ถูกดูดขึ้นมาก็ได้แต่กรีดร้องกันอยู่ข้างในแล้วทางด้านโอเจที่กล่าวว่าจะมาดูโชว์ครั้งนี้ด้วยพอเดินเข้ามาเขาก็ไม่เห็นว่าใครอยู่ที่นี่สักคนและสิ่งที่เขาเห็นก็มีแค่ไอ้จานบินที่บินไปมาอยู่ด้านบนไอ้จานบินอันนี้มันก็บินวนอยู่สักพักหนึ่งแล้วอยู่ๆมันก็พุ่งเข้ามาหาเขาแล้วพอโอเจรู้สึกตัวอีกทีหนึ่งตอนนี้มันก็เกือบค่ำแล้วส่วนทางด้านแองเจิลที่เพิ่งจัดการกับกล้องวงจรปิดเสร็จเขาก็ขอตัวกลับก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเจอกันใหม่จากนั้นเอ็มเธอก็เห็นว่าพี่ชายของเธอโทรมาแล้วพอเอ็มรับสายโอเจเขาก็รีบบอกว่าไอสิ่งที่เราเห็นมันไม่ใช่ยานแต่ว่ามันคือสิ่งมีชีวิตและไอตัวนี้มันก็ดูดคนในฟาร์มไปหมดเลยแล้วพฤติกรรมของมันเขาก็คิดว่าเป็นการแสดงถึงการปกป้องอาณาเขตของมันแต่พอพูดไปพูดมาอยู่ๆไฟมันก็ดับและส่วนแองเจิลที่เพิ่งขับรถมาได้ไม่ไกลรถของเขาก็ดับเหมือนกันแองเจิลเขาก็รีบวิ่งเข้ามาในบ้านของเอ็มและตอนนี้เอ็มก็รู้สึกได้เลยว่ามันอยู่ด้านบนแน่ๆไหนจะลมที่พัดมาไหนจะไฟดับแล้วก็ยังมีเสียงร้องของคนที่อยู่ด้านบนอีกทั้งสองคนก็ทำได้แค่อยู่เงียบๆในบ้านแค่นั้นจากนั้นมันก็มีของใช้ของคนที่ถูกดูดขึ้นไปร่วงลงมาแล้วก็ไม่ใช่แค่ของพวกนี้เท่านั้นยังมีคราบเลือดไหลลงมาอีกไอ้ตัวนี้มันก็ทิ้งของเสียทุกอย่างที่มันกินไม่ได้ลงมาใส่บ้านของเอ็มและส่วนโอเจที่ขับรถใกล้จะถึงบ้านอยู่แล้วพอใกล้จะถึงบ้านรถของเขาก็ดับไปอีกคันหนึ่งโอเจก็เห็นเหมือนกันว่าไอ้ตัวนี้มันอยู่เหนือบ้านของเขาเลยโอเจเขาก็นั่งรอในรถอยู่แป๊บหนึ่งแล้วเขาก็ลองเปิดประตูไปดูดิว่ามันไปหรือยังพอเปิดประตูไปดูเท่านั้นแหละแม่งตัวเบ้อเร่อเลยกูปิดดีกว่าแล้วอยู่ๆไอ้หุ่นม้าที่เอ็มไปขโมยมามันก็ตกลงมาใส่รถของเขาเอาไงดีกูทีนี้ขับรถก็ไม่ได้ออกไปก็ไม่ได้งั้นกูล็อกประตูแม่งแล้วกันมันคงเปิดประตูไม่ได้มั้งทีนี้โอเจเขาก็นั่งรอในรถจนถึงเช้าจากนั้นไฟมันก็กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมส่วนรถของโอเจก็กลับมาสตาร์ทติดเหมือนเดิมเขาก็ขับรถมาใกล้ๆแล้วก็เห็นรถของแองเจิลที่จอดอยู่อีกคันหนึ่งโอเจเขาก็รีบมาที่รถของแองเจิลแล้วก็เรียกให้ทั้งสองคนรีบขึ้นรถมาแล้วพอทั้งคู่กำลังวิ่งมาทางนี้โอเจเขาก็เห็นแล้วว่าไอ้ตัวนี้มันลอยมาอีกแล้วและด้วยความที่เขาเป็นคนเลี้ยงม้ามาตลอดการที่เราไปสบตากับสัตว์มันจะทำให้พวกมันตกใจก็ได้และโอเจคิดว่าไอ้ตัวนี้มันก็น่าจะเหมือนกันเขาก็เลยพยายามไม่มองขึ้นไปด้านบนและดูเหมือนมันจะได้ผลในตัวนี้มันก็บินลอยไปอีกทางหนึ่งจากนั้นทั้งสามคนก็รีบขึ้นรถมาแล้วก็ขับรถหนีเข้าไปในเมืองแล้วเรื่องการหายตัวไปของคนในสวนสนุกกว่าสี่สิบคนตอนนี้พวกนักข่าวก็เริ่มมาทำข่าวที่นี่มันก็มีหลายคนให้ข้อมูลกับนักข่าวว่าพวกเขาเห็นตัวประหลาดตัวหนึ่งบินอยู่บนท้องฟ้า แต่พอจะถ่ายรูปของมันทั้งโทรศัพท์ทั้งกล้องก็ใช้งานไม่ได้แอนเลอร์เขาก็จำได้ว่าเอ็มเคยชวนเขาไปที่เมืองนี้นี่หว่าและส่วนทางด้านทั้งสามคนตอนนี้ก็ไม่อยากพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นอีกมันก็มีแค่โอเจคนเดียวที่อยู่ๆก็พูดเรื่องนี้ขึ้นมาเขาก็บอกกับทั้งสองคนว่าสัตว์ทุกตัวมันมีกฎของมันและเขาคิดว่าการที่ไม่มองตายตัวนี้เราอาจจะไม่โดนกินก็ได้และเขาก็คิดว่ามันยังมีโอกาสอยู่ที่เราจะได้เงินจากเรื่องนี้ส่วนแองเจิลเขาก็ขอถอนตัวและเขาไม่อยากกลับไปที่นั่นแน่นอนแล้วถ้าเกิดว่าทั้งสองคนอยากจะมาพักบ้านของเขาก่อนก็ไม่มีปัญหาเลยและจากนั้นโอเจกับเอ็มก็ได้รับการติดต่อจากแอนเลอร์กลายเป็นว่าทั้งสามคนก็ต้องกลับมาที่นี่อยู่ดีพอแอนเลอร์ได้ดูเมฆก้อนนั้นเขาก็เชื่อแล้วว่ามันไม่ขยับจริงๆและดูจากสภาพบ้านหลังนี้มันก็คงแดกคนเข้าไปจริงๆแอนเลอร์ก็ถามว่าแล้วเราจะถ่ายรูปมันได้ยังไงเดี๋ยวมันก็คงหิวแล้วก็คงออกมาหาอะไรกินเองถ้าเตรียมของกินให้มันเสร็จเรียบร้อยก็สั่นกระดิ่งเรียกมันออกมาก็พออย่างน้อยตอนนี้พวกเราก็รู้แล้วว่าไอ้ตัวนี้มันกินของชิ้นใหญ่ไม่ได้ไม่งั้นมันคงไม่คายม้าปลอมตัวนั้นออกมาหรอกแล้วถ้าดูจากเสียงร้องของมันเมื่อคืนไม่แน่มันอาจจะทรมานกับเรื่องนี้ก็ได้ทีนี้โอเจเขาก็เลยจะอาสาล่อไอ้ตัวนั้นมันออกมาเองและส่วนเรื่องการถ่ายภาพไอ้ตัวนี้ก็เป็นหน้าที่ของแอนเลอร์เขาก็เอากล้องยุคเก่าที่ไม่ใช้ไฟฟ้ามาที่นี่ด้วยจากนั้นโอเจเขาก็ให้ข้อมูลกับทุกคนว่าจากที่เขาเป็นคนเลี้ยงม้ามาตลอดชีวิตยังไงสัตว์ทุกตัวก็ต้องมีกฎอย่างเช่นห้ามหันหลังให้หมีถ้าไม่อยากให้มันวิ่งไล่หรืออย่างเช่นห้ามเอาผ้าสีแดงมาล่อกระทิงถ้าไม่อยากให้มันขวิดและส่วนไอ้ตัวนี้ก็ห้ามไปมองมันถ้าไม่อยากให้มันสนใจและตอนนี้พวกเขาก็คิดว่าน่าจะเหลือเวลาอีกไม่มากเพราะว่าตอนนี้ข่าวเริ่มแพร่กระจายออกไปทั่วอีกไม่นานคนหลายคนก็คงจะแห่กันมาที่นี่และคนพวกนั้นก็คงหาผลประโยชน์ให้ตัวเองจากนั้นโอเจเขาก็ลองทดลองดูว่าอะไรบ้างที่ดึงดูดความสนใจของม้าได้ถ้าเกิดว่าดึงดูดความสนใจของม้าได้มันก็น่าจะได้ผลกับไอ้ตัวนั้นเหมือนกันโอเจกับเอ็มก็เลยเอาตัวเป่าลมมาลองดูและดูเหมือนว่าม้าจะมีปฏิกิริยากับไอ้ตัวนี้ด้วยทีนี้เอ็มก็เลยไปขโมยไอ้ตัวเป่าลมพวกนี้มาทั้งหมดแล้วพอพวกเขาวางแผนกันเสร็จเรียบร้อยอีกวันหนึ่งทุกคนก็แยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเองแอนเจิลกับแอนเลอร์ทั้งสองคนก็ทำหน้าที่ถ่ายรูปและส่วนโอเจเขาก็มีหน้าที่ล่อไอ้ตัวนั้นออกมาและส่วนทางด้านเอ็มเธอก็คอยคุมเครื่องเสียงแล้วก็ไอ้ตัวเป่าลมพวกนี้ด้วยและไอ้ตัวเป่าลมพวกนี้มันก็ถูกวางไว้ทั่วฟาร์มแล้ววันนี้มันก็ไม่ใช่พวกของโอเจพวกเดียวที่พยายามถ่ายรูปของเอเลี่ยนมันก็มีนักข่าวคนหนึ่งที่ขับมอไซค์มาที่นี่เหมือนกันเขาก็รู้สึกถึงความผิดปกติของที่นี่ทั้งเมฆก้อนนั้นที่ไม่ยอมขยับไปไหนเลยทั้งคนในสวนสนุกที่อยู่ๆก็หายตัวไปนักข่าวคนนี้เขาก็อยากไปดูเมฆก้อนนั้นใกล้ๆเอ็มก็พยายามวิ่งออกมาเตือนแต่ว่ามันก็ไม่ฟังเลยแล้วพอนักข่าวคนนี้ขับรถมาทางก้อนเมฆอยู่ๆตัวเป่าลมพวกนี้มันก็หยุดทำงานซึ่งมันก็หมายความว่าเอเลี่ยนตัวนี้กำลังลอยมาทางนี้เหมือนกันแล้วบังเอิญว่ามอไซค์ที่เขาขับมาดันเป็นมอไซค์ไฟฟ้าอีกพอวิ่งเข้ามาใกล้เอเลี่ยนมอไซค์ไฟฟ้าของเขาก็หยุดทันทีโอเจเขาก็เลยกล่าวว่าจะเข้าไปช่วยทุกคนก็พยายามเตือนว่าอย่าไปทางนั้นทางด้านแอนเลอร์ที่พยายามถ่ายภาพตลอดมันก็บังเอิญว่าฟิล์มของเขาดันมาหมดตอนนี้พอดีเขาก็เลยใช้ให้แอนเจิลรีบเอาฟิล์มมาเปลี่ยนเลยและส่วนโอเจที่พยายามมาช่วยนักข่าวคนนี้เขาก็พยายามบอกว่าอย่ามองขึ้นไปบนท้องฟ้านักข่าวคนนี้เขาก็มัวแต่สนใจกล้องอย่างเดียวโอเจก็คิดว่าถ้าเขายังอยู่ที่นี่คงไม่รอดแน่ แล้วอีกอย่างหนึ่งไอ้ตัวนั้นมันก็บินมาทางนี้แล้วด้วยเขาก็เลยต้องทิ้งนักข่าวคนนี้เอาไว้ที่นี่จากนั้นไอ้ตัวนี้มันก็บินมาโฉบนักข่าวคนนี้ไปเลยและส่วนแอนเลอร์ที่เพิ่งเปลี่ยนฟิล์มเสร็จเขาก็ถ่ายภาพติดมาได้แค่นิดเดียวโอเจที่พยายามขี่ม้าหนีมาเขาก็ได้ยินเสียงนักข่าวคนนั้นยังร้องอยู่เลยโอเจก็รู้ว่ามันอยู่บนหัวของเขาแน่ๆเขาก็ไม่กล้ามองขึ้นไปด้านบนแล้วพอโอเจรู้สึกว่ามันบินไปอีกทางหนึ่งเขาก็เลยขี่ม้าล่อมาทางที่แอนเลอร์รอถ่ายภาพอยู่ระหว่างที่ขี่เขาก็สวม hood ไปด้วยไอ้ hood ตัวนี้มันก็มีจุดสองจุดที่คล้ายลูกตามองขึ้นไปด้านบนมันก็เลยทำให้ตัวเอเลี่ยนบินตามเข้ามาแต่พอเอเลี่ยนมันบินเข้ามาใกล้ๆโอเจเขาก็ปล่อยร่มหลายสีออกมาแล้วพอเอเลี่ยนเห็นร่มมันนี้มันก็บินหนีไปอีกทางหนึ่งไอ้ร่มสีสีอันนี้มันก็เคยติดอยู่กับม้าปลอมมาก่อนแล้วพอมาเห็นร่มตัวนี้มันก็เข้าใจว่าม้ากินไม่ได้ทีนี้เอเลี่ยนมันก็บินไปอีกทางหนึ่งและส่วนโอเจเขาก็กระโดดหลบมาอยู่ในกระท่อมเอ็มก็คิดว่าจบสักทีทีนี้เราก็ได้ภาพของเอเลี่ยนมาแล้วภาพที่ได้ก็ได้จากกล้องฟิล์มแล้วก็กล้องวงจรปิดเลยไอ้กล้องวงจรปิดถึงมันจะติดบ้างดับบ้างก็ไม่เป็นไรแต่ว่าคนที่ไม่พอใจก็มีแค่แอนเลอร์คนเดียวด้วยความที่เขาอยากได้วิดีโอที่ดีที่สุดแอนเลอร์ก็เลยคว้ากล้องตัวนี้แล้วก็เดินขึ้นไปด้านบนจากนั้นเขาก็พยายามถ่ายวิดีโอของเอเลี่ยนจนเอเลี่ยนมันออกมาแล้วกลายเป็นว่าเอเลี่ยนตัวนี้มันก็บินเข้ามาดูดแอนเลอร์ทันทีและส่วนเอ็มที่ออกมายืนดูมันแค่แป๊บเดียวมันก็รีบบินมาทางเธอแล้วก็จะดูดเธอขึ้นไปด้านบนมันก็ยังโชคดีที่เธอวิ่งหนีมาทันและส่วนแองเจิลที่ตัวของเขามาพันอยู่กับรั้วเขาก็ดันไปมองไอ้ตัวนี้อีกคนหนึ่งแล้วก็ไม่นานเลยไอ้ตัวนี้มันก็บินมาดูดแองเจิลทันทีแต่พอดูดแองเจิลขึ้นไปโชคดีที่ลวดมาเกี่ยวตัวเขาเอาไว้มันก็เลยทำให้เขาหลุดออกมาได้แล้วพอแต่ละคนผลัดกันมองไอ้ตัวนี้เรื่อยๆมันก็เหมือนกับว่าเป็นการไปยั่วโมโหมันรอบนี้เอเลี่ยนตัวนี้มันก็เปลี่ยนรูปร่างต่างออกไปจากเดิมตอนนี้แต่ละคนก็พยายามเอาตัวรอดโดยที่ไม่มองขึ้นไปด้านบนแล้วเอเลี่ยนตัวนี้มันก็ตรงมาทางเอ็มอีกรอบหนึ่งโอเจก็เลยต้องหาทางช่วยน้องสาวของเขาเขาก็เลยมาขี่ม้าแล้วก็มองขึ้นไปด้านบนจากนั้นไอ้ตัวนี้มันก็หันมาสนใจเขาแทนแล้วพอโอเจล่ออกมาได้ไกลพอมันก็เลยทำให้มอไซค์คันนี้สตาร์ทติดเอ็มก็คิดว่าพี่ชายของเธอไม่รอดแน่ๆเอ็มก็รีบขับรถหนีออกมาจากที่นี่ส่วนไอ้ตัวนี้มันก็บินตามเธอมาทันทีจากนั้นเธอก็รีบขับรถไปทางสวนสนุกของจุกเธอก็เห็นว่าที่นี่มันมีตัวบอลลูนลอยได้ตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่งและด้วยความที่ภาพที่ถ่ายกันมาโดยไอ้ตัวนี้ทำลายหมดเอ็มก็เลยปล่อยบอลลูนเพื่อล่อให้มันมาทางนี้แล้วพอมันลอยเข้ามาใกล้ๆเอ็มก็พยายามถ่ายรูปของมันซึ่งกล้องที่เธอใช้ถ่ายมันก็เป็นกล้องที่อยู่ใต้บ่อน้ำจำลองถ้าจะถ่ายรูปภาพรูปหนึ่งก็ต้องใช้เหรียญหนึ่งในการหยอดเอ็มก็พยายามหยอดเหรียญไปเรื่อยๆแล้วก็ถ่ายรูปของมันไปเรื่อยๆแล้วพอเอเลี่ยนตัวนี้เห็นว่าบอลลูนลอยมาทางมันมันก็เข้าใจว่าเป็นการท้าทายจากนั้นมันก็บินเข้าไปกินตุ๊กตาตัวนี้ทันทีแล้วมันก็เป็นจังหวะเดียวกันที่เอ็มถ่ายภาพได้พอดีแล้วพอเอเลี่ยนตัวนี้พยายามย่อยตุ๊กตาตุ๊กตามันก็ระเบิดออกมาโอ้โหวิ่งหนีกันมาทั้งเรื่องอย่าบอกนะว่าตายแบบนี้จากนั้นไม่นานพวกนักข่าวก็เริ่มมาที่นี่และต่อให้คนไหนมามันก็ไม่ทันแล้วเพราะว่าคนที่ถ่ายภาพของเอเลี่ยนได้ก็มีแค่เอ็มคนเดียวและส่วนพี่ชายของเธอที่เธอคิดว่าตายไปแล้วความจริงโอเจเขาก็ยังไม่ตายส่วนภาพที่เอ็มถ่ายได้ก็เห็นเอเลี่ยนชัดเจนและเรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามก็กดให้หน่อยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ